ครับสวัสดีพี่น้องป้องปาย พี่น้องทางสปปลาว พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่ไปอ่าเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ต่างประเทศกรุงเทพกรุงไทยอ่าสำหรับมื้อนี้ตอนเที่ยงอ่าผู้ข้าก็ได้ ลอยเลือดพี่น้อง ลอยเลือด ลอยเลือด แซ่บๆมื้อนี้มาฝากพี่น้อง กินข้าวบ่ายก็แม่นแดดร่มลมตก ก็ถือโอกาสอ่า เอาเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ยขออนุญาตเปิดฝาวาล์วก่อน ว้ายมาพี่น้องเอ้ย ลอยเลือดของผม ดูนะคำบางใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิดอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยบักแข้งขมนี่ แข้งขมบ้านเฮากินกับลาบกับก้อยแซ่บหลาย เป็นยาจ้ะพี่น้อง เป็นยาเบาหวานความดัน แซ่บ กินกับเนื้อกับหยัง คักหลายบัก แข้งขมเฮาเนี่ย นำเข้ามาเด้อพี่น้องเอ้ย อื้อ ยับเข้ามาพี่น้องเอ้ยยับเข้ามา อืม เฮ้ย จิบเข่าพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆ หนึ่งไม้ใหม่ๆ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝน โอ้ยฝนดีพี่น้องเอ้ยปีนี้ ลูกเต้าไปเฮ็ดงานเทศกาลอยู่เมืองนอกเมืองนากะ ให้ดีใจโลดปีนี้ฝนบ้านเฮาดี พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเฮ็ดงานอยู่ทางไกลก็ได้ บ่ให้ห่วงละ หาแต่เงินนั่นล่ะมาส่งมาแน่ครับปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยแพง อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นฮอดพี่น้องเด้ อืม เสียงข้าวหวานจุ้ยๆ กินข้าวแซ่บของฮอดขึ้นฮอดพี่น้อง อืม ผู้ข้าก็ได้นะ ถามข้าวถามข้าวลูกหลาน ที่อยู่เมืองนอกเมืองนาที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย ที่อยู่ไป ที่อย่างภาคใต้ อืม ทางบ้านเฮาก็ไปกันหลาย ถามข่าวสารสุขทุกดิบ ญาติพี่น้อง อืม ผู้เฒ่าเพิ่นมี คำพังเพยหนึ่งเพิ่นว่า พี่น้องคันบ่มาแวนี่ บ่ไปมาหาสู่บ่มาแวกันมันได้เป็นขี้หินแห่เพิ่นว่า อืมมันแม่นอีหลีตัวล่ะพี่น้อง อืม คันบ่มาใกล้กันก็เป็นขี้หินแห่อีหลีแหละ พี่น้องเอ้ย โอ้ยคักพี่น้องเอ้ย อืม ใส่ก็บักแข้งขมพี่น้องเอ้ย ปุ่มใจปุ่มใจ มันเป็นยาเบาหวาน อืม เบาหวานความดันจ้ะ ยาตรงๆเลยล่ะ อืม ได้กินข้าว แซ่บก็ขึ้นฮอดพี่น้องได้กิน ปลา อืมก็ขึ้นฮอดพี่น้องได้กินเนื้อก็ขึ้นฮอดพี่น้อง ความผูกพัน พ่อแม่สอนเขามาดี พี่น้องเอ้ยบ่ให้ทิ่มให้ปลา ผู้อยู่ข้างหลังก็ถ่าอยู่บ้าน ถ่าเบิ่งลูกเบิ่งเต้าถ่าเบิ่งความสำเร็จของลูกของหลาน อืม มันเป็นเรื่อง ปกติของมนุษยชาติพี่น้องเอ้ย ต่างชาติต่างภาษากับบ่ทิ่มกันหลายดอก คุณธรรมน่ะเผลอๆเขาสูงกว่าเฮาอีก อืม บางประเทศเขาก็คุณธรรมสูงกว่าเฮา โอ้ยพี่น้องเอ้ย กฎหมายเขากับบางเทื่อก็คักกว่าของเฮาของเฮาบางเทื่อก็จำกัดจำเกีย เออบางเทื่อก็พอดีบางเทื่อก็บ่พอดี ผู้ขาก็เลย จักสิเปรียบเทียบจังไดให้ฟังพี่น้องเอ้ย เออ อืม อืม เรียกหยวกพี่น้อง กินเข้าไปมันเป็นยา โรคภัยไข้เจ็บ ใส่ระวัง จักได้ยินข่าวเมื่อวานเนี่ยว่ามีผู้ติดเชื้อ โรค ไข้ฝีดาษลิงมาแวะ พักอยู่สนามบิน สุวรรณภูมิ โอ้กันระวังคือกันพี่น้องเอ้ย ย่านมันพลาด มันลุกเข้ามาก็ เห็นว่าแล้วน้ำทุกประเทศไทย อืม บ่อยากให้เป็นบ่อยากให้เกิด วันยาท่านั่งกับจักสิแก้ไขได้สำใด เราก็ยังฮู้จัก แต่ที่แน่ๆน่ะสมุนไพรใกล้ตัวเฮานี่แหละพี่น้องมีหยังก็หากินไป ผู้ขาเปิดเบิ่งตำรายาสมุนไพรโอ้ยมันเป็นยาทั้งเบิดขึ้นอ้อมอ่างอ้อมแมวหมู่นี่ อืม มันเป็นยาทั้งเบิดคันเฮาฮู้จักกินฮู้จักใช้ พี่น้องเอ้ย บ่จำเป็นต้องไปเพิ่งพา ยาฝรั่งเขาดอกยาเฮาดีกว่ายาฝรั่ง อืม ดีกว่า เห็นบ่ใบกระท่อม แต่ก่อนน่ะผิดกฎหมาย อืม ก่อนที่ผิดกฎหมาย ประเทศ มาเลเซียประเทศเยอรมันเขาจับมือกัน เอาดีคนปัจจุบันเนี่ย เขาเฮ็ดแคปซูลขายหุ่น เขาเฮ็ดแคปซูลขาย เขาเฮ็ดแคปซูลขาย เฮ็ดเป็นขวดขายเลย อืม ก็เลย เขาหาเงินก่อนเฮาล่ะพูดยาอย่างใบกระท่อมเนี่ยผู้ค้าได้จำข้าวอยู่ ต่อมากับบ้านเฮาก็ อนุโลม ให้แล้วก็ยกเลิกเรื่องพืชกระท่อมบ่ให้เป็นพืชยาเสพติด อีกอันนึงที่ผู้ค้าติดตามอยู่เรื่องใบกัญชาเนี่ยความจริงยากัญชาเนี่ยเป็นยาดีเด้เพิ่นใช้มา สามสี่ พันปีสมัยโบราณก็ได้ อืม ใกล้แล้วล่ะ กฎหมายขึ้นทีหลังเท่านี้ละ ใส่มาด่วนแล้ว รักษาโรคได้ตั้งแต่ร้อยสี่ร้อยห้าโรคตามที่หมอยาเพิ่นบอก เอาเบิ่งกันไปก็ดีใจอยู่ดอก อ่อนลงหลายล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ยังมีอีกหลายอย่างอยู่ดอกจะต้องแก้ไขกันไป เพื่อสุขภาพ ของประชากร พี่น้องเอ้ย มาเด้อ พี่น้องป้องไปผู้ใดบ่ทันเข้ามา บ่ทันกินข้าวเที่ยงข้าวง่ายข้าวบ่ายข้าวบ่ายเด้อเนี่ย อืม มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย พูดนะว่ามังไง ทีมงานเขามาแทรกน้ำข้างๆนี่แหละ <laughs> เทิงแมวเทิง หมา ประตูแล้วเว้าหยังพอวะนั่งกินผู้เดียวเว้าพร้อมพอวะ โอ้ยกำลัง อัดคลิปให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งได้ปีหน้ากลายมันเกิดประโยชน์ ถามข่าวสารสุขทุกดิบพี่น้องเอ้ย พยายามเห็นรายการมีสาระพี่น้องเอ้ย อ่า จับเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยจับเข้ามา ร้อยเลือดนวดเสือ เป็นอาหารพื้นบ้านดั้งเดิมของซุมเฮา ทางอีสานเฮา ทางพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮากินกันมาความจริงหลายประเทศเพิ่นก็กินเฮือนนี่แหละตั้งแต่อาจจะการวิธีการประกอบอาหารอาจจะแตกต่างกัน เพื่อเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์แก่ แก่พวกเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย อืม อืมโอ้ย เราจะปลาผักเขากินเนื้อ เผ็ดเสด็จยอดเลยคุณเนี่ย พี่น้องเอ้ย เนาะ เอาซ่อนซ่อนตัวพี่น้องเอ้ยเต็มถ้วยเต็มบ่วง เนี่ยมันแซ่บ อืม ใบหูเสือจะปลาพี่น้อง มันเป็นยาเย็น เป็นยาเย็น อืม เนาะทีมงานมาขอกินข้าว ฝนทนดีตกมื้อนี้ยังว่าปีนี้อากาศฟ้าฝนดี ที่ป้าบ่ได้ก็คือเรื่องข้าวเรื่องข้าวเดี๋ยวติ ขออนุญาตเกริ่นฟังหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยคันคันบ่เว้าซะเลยมันก็คือสิ ขาดหายไปผู้เฒ่าจังซี่ล่ะ อืม ฟังข่าวมื้อเช้านี้ ว่าอเมริกาจะเซาส่งอาวุธให้ รัสเซีย พ่อใหญ่ไบเดนเราเว้าฟังกันแปลภาษาบ่ถือบ่คือมันแปลความหมายผิด แล้วว่าจะบ่ส่งอาวุธหนักให้รัสเซียให้ให้ยูเครน บ่ให้ฮอดโจมตีฮอดมอสโกแล้วว่ะ แท้ๆแล้วเว้านั่นเพราะพากันแปลบ่ถือว่าเราสิเซาส่งอาวุธให้ยูเครน เราส่งอยู่จรวด บ่ให้เกินสามร้อยกิโลแล้วว่ะว้าย รัสเซียก็หนาวล้นล่ะ จรวด เอ็ม แอล อาร์ เอส นี่แห้งแท้พี่น้องของเรา ฟังอานุภาพมันแหละบ่แม่นซ้ำหนึ่ง แสดงว่าเขาคุม สงครามได้แล้ว พี่น้องเอ้ยเขาคุมได้แล้ว อืม คือเฮา ไปตีไก่นี่แหละ คือเฮาตีมวยกับแม่น คันเฮาคุมวงวงในได้แล้วโอ้ย เฮ็ดเหรียญในหัวไปตัว ถึงเวลาก็ นำเอานำเอาก็ทวนตัว เห็นบอกเขาใส่แล้วก่อน สมหลักหุ่นเขาคุมได้ที่ได้แล้วเขาคุมนั่นเลย ครับพี่น้องเอ้ย โอกาสชนะสูง การเมืองโลกการเมืองไทยการเมืองประเทศใดก็ตาม มันเป็นการเมืองสงครามเบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ทาง ทหารเพิ่นว่า สงครามเศรษฐกิจสงครามการเมือง สงครามการทหาร สงครามทางด้านวัฒนธรรม มันผสมผสานกันสงครามเบ็ดเสร็จ นั่นแหละสาเหตุของมัน โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ พูดนะรอยเลือดพี่น้องเอ้ย คนเฮา อย่าขวมกันเวลาเพิ่นล้มนะ กกไม้ล้มน่ะขวมได้อยู่ แต่ฉันเพิ่นจะมีพญา ยายไว้บอกว่า ข้าวขมเหี่ยน หิมทางอย่าเฝ้ายำ บัดมันถอดจนดัวยังสิได้กายเกินโอ้ยลมมาพี่น้องเอ้ย อืม ถอดจะดัวยังสิได้กายเกิน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะ เวลาเพิ่นทุกข์เพิ่นยากก็อย่าไปดูถูกดูแคลนเพิ่นกรรมมันมีจริงพี่น้อง เวลาเพิ่นล้มหลังพังหน้ามากก็เบิ่งแย่งกันเอา นี่แหละความเป็นพี่เป็นน้องคนไทยเฮาความเป็นพี่เป็นน้องของคนอีสานคนลาวเฮาคือกัน บ่ได้ทิ่มกันดอกพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งให้แย่งกัน อ้าว ทรัพย์สินของโลกกาย บ่ตายมันหาได้ อืม จิตใจเฮา มันมีคุณธรรม และมีความโลภ ชนะเบิดทุกอย่างพี่น้อง แต่เรียกความโลภให้ได้ พี่น้องเอ้ย ลอยเลือดมื้อนี้ก็คัก กินข้าวแซ่บนอนหลับ ผู้เฒ่าก็มีเท่านี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย บ่หยังหลายดอก อืมครับ กะหล่ำพี่น้องเอ้ย ยำใจ ก็ต้องมีผัก เอา พญาแถนเพิ่นฮ้องคำรามนะ เพิ่นไล่ อืม อืม เบิดแอดแตดพี่น้อง พุ้นน่ะ เหลือแต่น้ำ <coughs> มื้อนี้ผู้ข้าก็สิขออนุญาตได้พักการอยู่การกินไว้เพียงเท่านี้ แต่ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่อ่าถามมา พี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับ ที่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ก็สิพยายามแก้ไขปรับปรุง รวมทั้งพี่น้องทางอ่ายุโรป ส่งเป็นภาษาอังกฤษมา ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องน้องใหม่ พยายามที่จะเฮ็ดผลงานแก้ไขปรับปรุงให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตอ่าฝากพี่น้องได้ซอยกดติดตามแหน่ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ